ตอนนี้เหรอติดลบสององศา ยังไม่ถึงจุดเลยนะ จะไปนอนค้างที่ตรงนี้ บ่อน้ำสีฟ้าสวย ไม่สวยจ้ะ มีแต่กองหิมะ หิมะหมดเลย ขาวอย่างนี้แหละน้องนาดไม่มีมันเป็นหิมะ เมื่อกี้พี่ไปที่น้ำตกน่ะสวย ไปดูคลิปเอา น้ำตกน่ะสวย สมัยก่อนมา เดี๋ยวตามดู เพราะว่า ไปไปดูน้ำตกอ่ะสวย คนก็เยอะ เดี๋ยวจะไปดูหมู่บ้านนั่นนะ โอ้ เดี๋ยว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 จะไปดูหมู่บ้านขึ้นตรงนี้แค่ยี่สิบนาทีเอง ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร อาซาฮิกาวะ ที่นี่เขาเรียกตรงนี้น้องนาดเดี๋ยวกลับมาหน้าก่อน นี่ เห็นไหมแคปไว้ แต่ถ้ามาทัวร์ไทยเขาจะมา มาด้วยมาด้วย เดี๋ยวจะดูหมู่บ้านอันนั้นหมู่บ้านเทพอะไรอ่ะ ดูยังโอ้ดูปุ่นนอนอยู่ด้วยน้องนาด เหนื่อยเลยเนี่ยเขาดูหน้าดูป้าดูดูดู น้องนาดนี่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  สมัยก่อนไม่มีที่เก็บรถหรอกเก็บค่ารถค่าจอดรถหรอก ไหม สมัยก่อนไม่มีค่าเก็บรถนะเดี๋ยวนี้อะไรก็เก็บเก็บค่าตรวจค่ารถหมดนะ น้องนาด ประเทศญี่ปุ่นน่ะ เอา ฮัลโหลภาพเบอร์บ่ภาพเบอร์บ่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้นะ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัย ไหนก็นี่หมดเลย มันช่วยไม่ได้เพื่อน มันอยู่ในป่า ภาพเบลอร์เหรอ เออเบลอจริงๆว่ะ สวัสดีน้องจานเบอร์บ่เบอร์ไหม ดูอยู่พักแล้วไม่ได้เม้นกินข้าวอยู่ป้าตกเป็นเจ้าดีเนาะ ป่านนี้ค่อยยังค่อยกินข้าวปั้นไปอันเดียว ตอนนี้หนาวมากๆเลยตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วน้องหน้าสามลบลบสามองศาแล้วตอนนี้ น้องจานสวัสดีจ้า จันมาเที่ยวมาเที่ยว พี่จันปารีสมาเที่ยวมาเที่ยวจันปารีส พาลูกทัวร์กินราเมงเลย คืนนี้แหละจะไปกินราเมง และเอามะละกอมาตำด้วยกำลังไปทำงาน โอ้สู้ๆเด้อตายายนี่เอ้ย เนาะคิดถึงขอบคุณนะคะ พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน พี่ก็แอบไปดูนะ แต่พี่ฮัลโหลน้องพัดจ๋าฮัลโหลไอ้แคม พายไข่ต้มมาลงดิ ปุละมาปุละสองชุดแม่นก็นั่นมาแม่น มาแม่นมาแม่น ปวดหัวไม่ค่อยสบาย เอา เอาหัวไปกระแทกฝาเลยกัน สภาพ มิติหรือยังไง ไม่ได้ภาพมิตินะพี่นิด ไม่ใช่นะ เห็นไหม